Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตนะ โดยข่าวแรกนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Cardano แล้วก็ Solana ตามด้วยของ Genesis นะครับ และก็ตบท้ายด้วยความคุกรุ่นของ Luna Classic ที่สร้างความไม่พอใจให้กับชุมชนไปอย่างมากเนาะ มันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับนักวิเคราะห์นะคาดการณ์ว่า Cardano เนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งสูงถึง 1,400% ครับหลังจากราคาเหรียญเนี่ยทำรูปทรงคล้ายกับปี 2020 เมื่อก่อนที่มันจะเกิดตัว bull run หรือเรียกว่าตลาดกระทิงครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับท่ามกลางตลาดคริปโตที่มันค่อยๆฟื้นตัวในปี 2024 เนี่ยก็บอกว่ามันจะเป็นปีของ altcoin นะครับแล้วก็จะมี altcoin ตัวหนึ่งเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงนะโดยการคาดการณ์สุดโต่งของคุณแอลมาตินเนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่าตัว Cardano เนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งไปแตะ 8 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,400% ภายในไตรมาสที่ 2 ของปี 2024 นี้นะก็จะอยู่ในช่วงเมษาพฤษภาอะไรพวกนี้ถูกไหมครับตัวนั้นแหละครับที่เขาคาดว่าเฮ้ย Cardano มันจะต้องไปราคานั้นได้เลยเพราะว่ารูปทรงที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับปี 2020 เลยนะโดยเราก็จะเห็นได้ตามกราฟนะครับเพราะว่าในส่วนของฝั่งตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ยณตอนนี้ก็คือรูปทรงนี้ของปี 2020 ถูกไหมครับและตัวนี้ครับก็เป็นปีของตอนนี้ก็คือปี 2024 นี่เองก็คือรูปทรงคล้ายๆกันนะเขาก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยมันอาจจะไปถึงราคานะที่เขาบอกว่า 8 ดอลลาร์ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปเนาะและในส่วนของตอนนี้นะครับราคาของ Lano ก็อยู่ประมาณ 0.5 ดอลลาร์หรือก็ลดลงมาประมาณ 1.48% ในช่วงของ 1 วันที่ผ่านมาถูกไหมครับแต่ก็เพิ่มมา 2.67% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะแต่ตามการคาดการณ์หรือว่าตามกราฟการวิเคราะห์ของตัว Trading View เนี่ยเขาบอกว่าตัว Cardano เนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่มีแรงขายมากถึง 10 จุดนะแล้วก็มีแรงซื้อเพียงแค่ 7 จุดเท่านั้นเองก็คือว่าแรงขายมันมากกว่าเลยแดงเถือกเลยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าการคาดการณ์ของคุณ RL เนี่ยจะสามารถเป็นไปได้ไหมที่ 1,400% อันนี้แฟนๆของ Cardano นี่ก็คงจะนั่งใจจดใจจ่อว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ Cardano จะขึ้นสักทีเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าผมรู้จักเพื่อนของผมเองคนหนึ่งเนาะที่ซื้อ Cardano ไว้แล้วก็คาดว่านะครับ จะปล่อยทิ้งยาวเอาไว้นะครับก็กลายเป็นว่าไม่ได้ตั้ง stop loss เอาไว้ตอนนี้ก็คือยังดอยอยู่ตั้งแต่ปี 2021 เนาะก็เหมือนกับเหรียญอื่นที่มันลงมาเพราะว่าเหรียญไหนถ้าเกิดว่าเราจะตั้งซื้อยาวเนี่ยถือยาวผมคิดว่านะครับซื้อราคาณตอนนี้แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นไปได้สักระยะหนึ่งก็ตั้ง stop loss ไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาลงมาเนี่ยก็จะได้ขายเอาแค่เฉพาะทุนกลับขึ้นมาและหลังจากนั้นถ้าเกิดเขาลงไปลึกอีกเราค่อยเก็บก็ได้นะครับและในส่วนของวันนี้เองนะครับพบว่ามีเจ้ามือของ Solana เนี่ยโอนคริปโตมูลค่า 170 ล้านดอลลาร์ไปยังกระดานเทรดของตัว Coinbase เนาะเพราะว่ามีการรายงานจากแพลตฟอร์มการวิเคราะห์อย่างตัว Whale Alert นะครับพบว่ามีเจ้ามือของ Solana เนี่ยได้โอนหรือว่าทำธุรกรรมไปกว่า 1,782,100 144 Solana หรือคิดเป็นเงินราวๆ170 ล้านดอลลาร์ไปยังกระดานเทรดของ Coinbase เนาะซึ่งนะครับเขาก็จากหลังจากนั้นได้ไม่นานนะตัวของ Whale Alert เองก็ยังพบว่าธุรกรรมเนี่ยครับได้ทำการโอนธุรกรรมของ Solana อีกประมาณ 119,597 Solana หรือคิดเป็นเงินราวๆ 11.4 ล้านดอลลาร์ไปยังกระเป๋าของ Coinbase แล้วก็ไปยัง Wallet ปริศนาเนาะซึ่งสิ่งนี้ครับเขาคาดการณ์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยนพอร์ตของนักลงทุนหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนมือของตัวเจ้ามือของ Solana ครับที่กำลังเตรียมที่จะทำการ จัดพอร์ตของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Solana เนี่ยเองโอนเหรียญนี้ออกไปเพื่อที่จะทำการแจก airdrop หรือว่าจะทำอะไรออกมาในอนาคตหรือเปล่า อันนี้เขาก็ยังคาดการณ์ไม่ได้เนาะเพราะว่าตัว wallet เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใครนะครับ แต่ก็อย่าทำการเทขายนะเพราะว่าราคาของ Solana ตอนนี้อยู่ที่ 97 หรือระดับ100ดอลลาร์ถูกไหมครับก็ราคานี้กำลังดีเลยนะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะได้กำไรมามากพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเทขายมาเนี่ยโอ้โหคงจะน่าเสียดายแย่เนาะและต่อมาครับก็เป็นในส่วนของตัว Genesis เนาะก็ได้รับใบอนุญาตครับให้ขาย bitcoin มูลค่ากว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์นะครับตามรายงานของวันที่ 14 เนาะของวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนาะ ทรัพย์สินของ Genesis เกือบ 1.4 พันล้านดอลลาร์ที่ถูกเก็บไว้ในส่วนของตัว Grayscale Bitcoin Trust เนาะถือว่า GBTC ซึ่งครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัว Bitcoin Spot ETF ไปบ้างบางส่วนเนาะแต่ก็หลังจากที่ตัว Genesis เนี่ยผู้ให้กู้คริปโตที่ได้รับการล่มหรือเรียกว่าล้มละลายไปครั้งก่อนที่เกิดตลาดกระทิงขึ้นมาแล้วก็เกิดตลาดหมีลงมาถูกไหมครับอ่ะหลังจากนั้นก็โอ้โหแบบว่ายับยับกันเลยนะในส่วนของตัว Genesis แล้วก็ในส่วนของ Grayscale เนาะแต่ตอนนี้ครับเขาก็ได้รับอนุญาตให้ขายตัว Bitcoin ไปแล้วนะแต่ว่านะครับก็มันไม่ใช่แค่ตัวของ Bitcoin เท่านั้นนะ เพราะมันมีในส่วนของตัว Bitcoin ตัว Ethereum นะครับ แล้วก็ตัว Ethereum Classic อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะเทขายส่วนไหนอัตราส่วนเท่าไหร่หรือว่าจะเทขายทีเดียวเลย แต่คิดว่าไม่น่าจะเทขายทีเดียวเนาะเพราะงั้นก็คงที่จะไม่สามารถพยุงราคาได้นะเพราะว่ามันก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ถือ ETF ไปเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่า Bitcoin ล่มลงไปเยอะๆเนี่ยก็ไม่ใช่ผลดีกับเขาเหมือนกัน ซึ่งอาจจะต้องขายนอกกระดานเนาะขายให้กับคนที่ต้องการอย่างเช่นพวก ARK Invest หรือว่า BlackRock อะไรพวกนี้อีกข้างนอกถูกไหมครับ และก็อีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับของวงการคริปโตอย่างคนที่นะครับเป็นเรียกว่า คนที่เริ่มคริปโตให้กับประเทศของตัวเองยุคแรกก็อย่างเช่น ในส่วนของตัวนายยิบบูเกเล่เนาะก็ได้รับเลือกนะครับให้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดี หรืออีกเป็นหนึ่งข่าวที่ชุมชนคริปโตคาดหวังเนาะเพราะว่า ยิ่งมีการยอมรับจากประเทศหลาย ๆ ประเทศ หรือว่าได้รับการนำไปใช้มากขึ้น ก็จะทำให้คริปโตเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของตัว bitcoin เนาะเพราะว่านายยิบบูเกเล่เนี่ยเขาก็สนับสนุนของ bitcoin เต็มที่อยู่แล้วนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของข่าวของ Luna Classic เนาะวันนี้ก็เป็นข่าวเดือดข่าวดานอีกข่าวหนึ่งของชุมชน Luna เนาะเพราะว่านะครับตอนนี้ชุมชน Luna เหมือนกับว่าเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าจะต้องทำอะไรแล้วก็จะไม่ให้ใครมาสามารถที่จะ ครอบงำเขาได้เนาะพึ่งนะครับเขาก็ มีการโยกย้ายเหรียญของตัวเองนะอย่างเช่นพวกเราถูกไหมครับที่เอาเหรียญไปฝากไว้กับ Validator หรือผู้ตรวจสอบความถูกต้องหลายๆคนเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยลงคะแนนเสียงแทนเราหรือว่าเอาไปจัดการเหรียญพวกนี้แทนเราถูกไหมครับแต่ตอนนี้ครับหรือว่ารู้สึกว่าผู้พัฒนาเหล่านั้นหรือว่าคนที่ไม่ต้องการที่จะทำการ KYC เนี่ยเขาไม่ได้ลงคะแนนให้ตามที่เราต้องการอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราเลือกคุณเพราะว่าอยากให้คุณลงคะแนนสูง KYC ถูกไหมครับแต่เขาเลือกที่จะโหวต no ครับหลังจากนั้นครับก็เกิดปรากฏการณ์ที่ ชุมชนของ Luna Classic ถอนเหรียญของตัวเองออกมาแล้วเอาไปฝากไว้กับในส่วนของคนที่ลงคะแนนบอกว่าใช่ตามการ KYC เพื่อให้ระบบของเครือข่าย Luna Classic มีความปลอดภัยแล้วก็มีความโปร่งใสแล้วก็ราคาไปได้ไกลสามารถเรียกนักลงทุนมาได้เนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นเป็นกระแสที่แบบเยอะมากครับก็เลยทำให้ในส่วนของ Luna Classic Lab เนี่ย ที่มีคนโหวตว่าใช่เนี่ยก็มีคนเอามาทยอยฝากกับ Luna Classic Lab เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าตอนนี้กระเป๋านี้ก็ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของตัวกระเป๋า Validator ที่ใหญ่ที่สุดแล้วถูกไหมครับก็กลับกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยเขาก็เลือกนะครับที่จะเอามาฝากไว้กับคนที่ลงคะแนนเสียงว่าใช่ในการ KYC หรือบางคนนะครับถึงขั้นที่แบบว่าถอนเงินออกมาแล้วทำการโหวตด้วยตัวเองเลยนะครับก็คือว่าไม่พึ่ง Validator แล้วเพราะว่าอะไรนะเพราะเขารู้สึกว่านะครับด้วยเหตุผลของชุมชนใน Twitter ที่เขาให้เหตุผลนะครับก็คือว่าการที่เขาเอาเหรียญไป stake เนี่ยกับคนใดคนหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาได้รับ reward หรือว่าได้รับรางวัลจากเงินของชุมชนด้วยนะก็คือว่าเขาจะได้ดอกเบี้ยออกมาเป็นตัวของ Luna Classic ด้วยนั่นหมายความว่าเราเอาเงินไปให้เขาแทนที่เขาจะสร้างความ พึงพอใจให้กับเราอย่างเช่นลงคะแนนเสียงว่าโหวตว่าใช่อย่างเงี้ยเขากลับโหวตว่าไม่แถมเขายังได้เงินได้ดอกเบี้ยตรงนั้นไปด้วยคือเขาจะไม่สนับสนุน Validator แบบนั้นถูกไหมครับเขาก็เลยเลือกที่จะถอนออกมาเพื่อที่จะสร้างความกดดันให้กับ Validator แล้วก็มี Validator หลายคนครับถึงขั้นต้องออกมาเปลี่ยนคะแนนเสียงของตัวเองจากที่เคยโหวต no กลายเป็นโหวตใช่นะครับและบางคนก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะซึ่งก็ต้องยอมเสียนักลงทุนไปที่เขาถอนเงินออกไปนะซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะครับชุมชนของ Luna Classic เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถคิดได้ด้วยตัวเองแล้วแล้วก็ไม่ง้อหรือว่าไม่ได้ฟังในส่วนของตัว Validator เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่นะครับเราอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวระบบบล็อกเชนแต่ตรงนี้ชุมชนของ Luna Classic เนี่ยมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับดูได้จากการที่เขาไปหาข้อมูลไปหาอะไรมาทวิตหรือว่าไปศึกษาในส่วนของตัวระบบบล็อกเชนแล้วเราเอามาโพสต์กันในส่วนของโลก Twitter เนาะนั่นหมายความว่าโอ้ดูชุมชนของ Luna Classic เนี่ยไม่ธรรมดานะคือไม่ได้รอแค่ Validator อย่างเดียวแล้วคือพึ่งพาตัวเองแล้วก็สนับสนุน Validator คนที่เขาโปร่งใสแล้วก็ยินดีที่จะตามนโยบายของชุมชนจริงๆนะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ปรับตัวก็อาจจะเป็นว่าอยู่ยากนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาได้เงินจากเราไปเยอะแล้วตอนนี้เขาสามารถซื้อ Luna Classic เก็บไว้เป็นของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะได้รับในส่วนของ reward ไปนะ ต่อมานะครับก็เป็นข้อกังวลในส่วนของตัว Luna Classic เนาะที่นะครับมีบางคนนะครับหรือว่า Validator บางคนที่เป็นนักพัฒนาอิสระนะออกมาให้ข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่านะครับต้องขอบอกลานะครับหรือว่าบอกมือลาจาก Luna Classic เนาะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายเงินในส่วนของตัว100ดอลลาร์ต่อการ KYC ต่อคนได้ถูกไหมครับสิ่งนี้ครับก็เลยบอกว่าเขาขอโบกมือลาไปเท่านั้นนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำได้ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเนาะซึ่งตรงนี้ครับก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณเป็น Validator เนี่ยคุณได้รับดอกเบี้ยจาก Luna Classic ไปแล้วแล้วคุณก็สามารถขายออกมาเป็นเงินได้และที่สำคัญคุณยังสามารถได้รับเงิน500ดอลลาร์ในทุกๆกิจกรรมด้วยถูกไหมครับและที่สำคัญนะยังได้รับเงินเดือนถึง 180,000 ดอลลาร์ต่อปีอีกนะเฮ้ย 180,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่นะเราก็มาดูกันเลยครับ 180,000 ดอลลาร์นะครับ 6,400,000 ณราคาปัจจุบันถูกไหมครับเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ไม่ได้รับเงินนะแต่ก็บอกว่าเฮ้ยวิธีเนี้ยคุณกำลังเข้าใจผิดแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดตัว KYC เนี่ยมันผ่านจริงๆแล้วมันได้รับการสนับสนุนจริงๆนะครับชุมชนเนี่ยหรือว่า Luna Classic Community เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการนะครับสนับสนุนหรือว่าเงินที่เราฝากหรือว่าดอกเบี้ยที่เราฝาก staking หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินกองทุนเนี่ยจะเป็นตัวออกให้นะครับ Validator นะครับที่ทำการ KYC นะนั่นหมายว่า Validator เนี่ยไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยขอแค่คุณยืนยันที่จะ KYC แล้วทำให้มันโปร่งใสแล้วคุณทำงานต่อไปส่วนเงินตัวนี้นะครับจะออกมาจากในส่วนของตัว CP เองจะสั่งให้ CP จ่ายก็ได้นะครับหรือว่าจะมีในส่วนของนักลงทุนนะครับที่เขายินดีเลยนะคือนักลงทุนเขาบอกว่าเขายินดีที่จะจ่ายเงินให้กับตัวของ Validator ที่จะทำการ KYC ซึ่งคุณไม่ต้องออกอะไรเลยขอเพียงแค่นะครับคุณทำการ KYC แต่ถึงกระนั้นครับต่อให้มีโปรโมชั่นดีขนาดนี้มีคนลงทุนออกเงินให้หรือแม้กระทั่งจะเอาเงินจากชุมชนไปในส่วนของการ KYC หรือจะเอาเงินจาก CP ไป KYC ก็ยังมีบางคนที่ไม่อยู่นะครับนั่นหมายความว่าไงขนาดตอนแรกบอกว่าไม่มีเงินถูกไหมครับที่จะ KYC ในส่วนของ100ดอลลาร์ทั้งที่มีเงินที่เขาให้ไป500ดอลลาร์มีเงินเดือนถึง180,000 ดอลลาร์ต่อเดือนก็ยังบอกว่าหรือว่ามีนักลงทุนที่จะทำการลงทุนให้ก็ยังที่จะโบกมือลานั่นหมายความว่าคือเขาไม่ได้ที่ต้องการที่จะมากอบกู้ Luna Classic อยู่แล้วไม่ได้หวังดีกับชุมชน Luna Classic อยู่แล้วเขาก็แค่ต้องการเข้ามาหาผลประโยชน์อยู่แล้วนั่นตั้งแต่ตอนแรกแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าพอที่จะมา KYC เดี๋ยวจะมีคนรู้ตัวตนเดี๋ยวจะไม่สามารถทำอะไรที่มันสะดวกสบายหรือว่านอนกินเงินไปได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ชุมชนของ Luna Classic เขาเลยเลือกที่จะถอนออกมาแล้วก็ทำการ stake ด้วยตัวของเขาเองหรือว่าโหวตด้วยตัวของเขาเองเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมต่อไปครับว่าหลังจากที่มีข้อสรุปแบบนี้แล้วนะครับหรือว่ามีการผลโหวตออกมาเป็นว่าใช่หรือไม่เนี่ย Luna Classic หรือว่าราคาของ Luna Classic เนี่ยจะไปในทิศทางไหนเนาะแต่ผมอยากที่จะโดยส่วนตัวนะอยากที่จะให้มัน KYC ไปเลยเพราะว่า ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว Terra Silvesta ก็ได้ทำการร่างตัว KYC ของตัวเองขึ้นมาครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่โอ้โหสำหรับตัวผมคิดว่ามันไม่สมควรที่จะร่าง KYC ขึ้นมาในส่วนของแยกต่างหากเนาะถามว่าอันเนี้ยมีนักวิเคราะห์ด้านการเงินนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่สมควรที่จะทำขึ้นมาตอนนี้ตัว KYC เนี่ยที่เป็นตัวหลักที่เขากำลังโหวตอยู่ณตอนนี้ครับให้ตัวนี้มันผ่านก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับตัว Terra Silvesta เนี่ยอยากจะทำอะไรกับตัวของตัวที่เป็น testnet ของตัวเองเหลือแล้วแต่ค่อยไปแยกออกไปเป็น KYC ต่างหากเฉพาะอย่างเช่นถือว่าตัว Community หรือว่าตัว Terra Classic หลักเนี่ยจะต้อง KYC ถูกไหมครับแต่มันจะมีสาขาออกมารองๆเนี่ยคุณจะใช้ตัว KYC ของตัวหลักก็ได้ หรือคุณจะเป็น KYC อีกชั้นหนึ่งในส่วนของระบบย่อยออกมาอีกก็ได้ แต่ไม่ต้องไปทำการ KYC ที่ทำให้คนรู้สึกสับสน เพราะว่าตัว Terra Silvesta เนี่ยเขาไม่อยากที่จะทำการ KYC อยู่ครับเขาก็เลยเขียนตัว KYC ที่มันเหมือนนะครับเหมือนจะสนับสนุนตัว KYC ของ ตัว Luna Classic ตัวที่เป็นตัวหลักถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปอ่านไส้ในเนี่ยคือเป็นการที่ออกมาคล้ายๆกันแต่หลบเลี่ยงในส่วนของการที่ไม่ได้จ่ายเงินในส่วนของจ่ายเงินในการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องไปอ่านอีกทีนึงนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โห คือบอกได้เลยครับว่าเข้มข้นมาก Luna Classic ณตอนนี้นะ อ่ะทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin กันบ้างดีกว่านะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับว่ามันน่าสนใจมากขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตำแหน่งของ Bitcoin นะตอนนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าแผนภูมิ Bitcoin ด้านล่างตัว MV RV จะยินว่าเราอยู่จุดนี้ครับอ่ะนี่คือในส่วนของครั้งที่แล้วที่เขาเคยขึ้นไปถูกไหมครับพอถึงจุดเนี้ยเขาก็จะทำการ sell ลงมาถูกไหมครับแล้วต่อมาครับจุดนี้อีกตัว MVRV ก็ชี้เห็นอีกว่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเส้นถูกไหมครับมันจะทะแยงลงมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดนี้นะยังไม่ถึงจุดที่เขาทำการ sell หรือว่าเทขายแบบยับๆในส่วนของตลาดกระทิงกัน มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของที่เราอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วราคา bitcoin ก็อยู่ราวนี้ครับ40,000ครับยังไม่แตะถึงแสนถ้าเกิดว่ามันสามารถขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ที่เป็น sell ถูกไหมครับราคา bitcoin ก็คงจะไปแตะเกินแสนได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นไปได้จริงไหมแต่ตอนนี้คือไม่ต้องกังวลครับคือมันยังไม่ไปถึงไหนเลยยังอยู่ที่ฐานอยู่เลยนะสำหรับคนที่จะเทขายใหญ่ๆโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ